หน่อยๆของพ่อเยสาเลยล่ะ
ได้ครับ
เนาะเอาบ้าไฟกันมาบ้าไฟเร็วบ้าไฟให้น้องๆเอาไหนต่อ
เดี๋ยวจังแยกย้ายพ่อกันไหมบ่ทันได้กลับเด้
แยกแยกเดี๋ยว
คนนั้นในเมื่อ
พ่อโจจะพาไปข้างล่างอยู่นะครับ
ครับ
ฝ่ายกันมาฝ่ายให้พ่อโจฝากจังหน่อยมึงมาทองสูตรพ่อเยโจมึงดังเลย
อ้าวน้องๆแยกย้ายก่อนพักผ่อนเนาะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจกับเหล่าศิลปินสาวน้อยลำพูนโชว์ครับ
ลงข้างล่างก่อนลูกพักผ่อน มาแล้วอันนี้ก็ต้นกล้าคือกันลูกไส้พ่อเยสาคดโตสวดๆนะครับพี่น้อง
ครับลูกชายหรือลูกสาวก็
เสียเป็นสอหอที่แรกตั้งใจไว้
ฮะตั้งใจให้เป็นสห
สอหอหรือตำรวจพ่อเยสามักเพราะว่าจันหาดบางโกนี่คอยมักสอหอคุ้มงานดี
ป้า
ก็เลยได้บอกฝ่ายมาเนี่ยขออยู่หาดบางโกมาเป็นผู้ไส้มาถึงมองกลางๆนี่ว่าดีไอ้โจ
เป็นผู้ชายแท้เป็นบ่
เบิ่งวิธียืนรถ
โอ้สวัสดีครับ
มาแม่นคืออย่างนี้สอหอเนี่ยมึงจะเป็นกระเทยที่กูสั่ง บอกกูสั่งอีโรยีปวมกูสั่งข้าอีปวม
เอาอยู่นี่สายเจ้าบ่มักกระเทยติ
มา สั่งบักคัก
กระเทยเนี่ย
ว่ามักจักเจือเกินจะประสงค์พ่อต่อได้ลูกว่าขอแต่ลูกกูขอโถฟ้าพ่อฟ้าแต่จะบักกระเทย
ซื้อยังก็ครับบอกเป็นภาษาไทยเนี่ย
ฝายน้ำครับ
เบิ้งสังเกตกัดทับไปแม่นกันแล้วว่าแต่ต่อ ไอ้โจสัมผัสเลยว่าเสียไอ้เอาต่อ
อายุจะปีลูก
ครับ
17 ปีครับ
มา
17 ปีป้า หมากแม่นแฮนซัมเนาะ
ดีใจน้ำเจ้าเด้ออา
ท่านสีมาอยู่วงสองกับฮะ
เดี๋ยว ดีใจน้ำเจ้าเด้อ
ไปถามจักบาทแล้วเถอะ
ว่าจะได้ยินเดียวกันไหน
แม่นเอาข่อยมาอย่างก็ว่า
เอามาจากแดดในอีปอบมึง
เว้ยมาสัมภาษณ์มาสัมภาษณ์
อันเจคืนย่ำใดก่อน
มาสัมผัสทำหน้าที่เลยทำหน้าที่เลยกูมากระเทยยันยันพาไป
ไฟงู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 
โอ้ย
โอ้
เอาคือว่าบ่เป็นกระเทย
มันเป็นในมึงมาไหนอีปอบไปเลยลูกกู
กับมึง
ก็เป็นแม่มัน
คุยกันเอาเด้อคุยกันเอาเด้อ
สอหอกูไปก็หมอกเล็กทวงรถแท็กซี่ตามเลย
ให้แม่เราสู่ฟัง การสิเป็นคนที่จะเป็นกระเทยเด้ เขาเป็นเกิดเป็นผู้ชายหรือว่าดีแล้วเสียสายทหาร เป็นผู้ชายย่าจะเป็นกระเทยเห็นกูเห็น มันเป็นกระเทยบีบดักตายครับ
อันนี้ได้สันว่าแว่ๆอยู่นี่
เอาข่อยมาเป็นกระเทย
เป็นหยังสัน
ข่อยเป็นทอม
เขาไปตัดผมสันๆคือผู้ชายสันตัว
ปาดบักลา
ครับ
อยู่บ้านไหน
อยู่บลาเบือครับแม่
มึงบอกมันคือผู้ชายก่อนดูบักพาต้มมึง
แม่ที่บริบีครับแม่
อยู่บนเบือครับ
อยู่บลาเบือครับพ่อ
แม่ที่ดีพีเจ
โดย
โอ้ยอีปอบเป็นอะไรไม่ติดไปแล้วกันเบิร์ด
ทั้งเป็นทั้งสูทั้งเข่าทั้งบสดใสทั้งเหี่ยวเตบเตบ
โอ้ยไอ้ไอ้น้องคนเขาเกิดมาแหมเกิดโดนขนาดบอก
อาจารย์พี่
ก็ต้องหัวอีปอบเมือง
พิสูจน์ว่าผู้หญิงผู้ชาย แต่มันร้องเพลงมึงต้องออกมาดอกแม่มึงอย่าขึ้นไปคือพญามอดเห็นบ่น่ะเห็นบ่น่ะเราจะทาตรงนี้น่ะ
เอาลองเพลง
ทำทาแต่งเป็นผู้หญิงเพลง
ชื่อเด็ก
เอาลองเพลงไอ้ตั้งในบักลา
เอาขอแดนเซอร์หน่อยนะจ๊ะครูจ๋าขอแดนเซอร์เอาของพี่แมนเลยนะจ๊ะจัดเลยนะครับอาจารย์ขอผู้ซ่ายักเพลงเนี่ยยักสองเพลงเนี่ยเอาพูดเอฟฟอนกูแถมเงินเบิดเลยเดี๋ยวฟอนส่งเสริมลูกกูว่าจะต้อง
ปูซ่านี่มันคือดีบ้างเลย
ฮะ
ปูซ่า
อาจารย์ก็รู้จักอยู่ คัดเล่นปุ๊บเปิดที่แกงยาเบาหวานปุ๊บ ถ้าแจกเมื่อคีย์บอร์ดรูปร่างกันเกียร์จากผู้ชายปั๊บเลย
เอาดิ
วันนี้บุญมาบอกว่าถ้าใครเล่นดีแจกยาผู้ชาย บุญมาพันดวงสั่งมาแล้ว
เอามาจุกไข่บ้านคายืนเป็นมู
เอาไม่หอยข้าเป็นมูอยู่เนี่ย
เจ้าว่าว่าหันเนาะ
เดี๋ยวเต้นให้ผู้ใดเต้นให้กูใจเฮ้ยใครเต้นเข้ากูใจคอยเอาอ่ะดนตรีมาพบรักที่แม่กลองอาจารย์ให้เบาไฟน้ำนี่ลาเต้นหนาได้เลยหลบว่าแดนเซอร์มันหน่อยอ่ะข้างหน้าเลยครับหลายคนอยากดูแดนเซอร์แบบใกล้ๆนะครับพี่เจ้าพวงงามๆตบมือนะครับพี่น้องน้องงานแดนเซอร์จากกรุงเทพเลยนะครับ
นักร้องหนุ่มจากทิศสาวาทศิลป์
ว่าดี
น้องนักร้องผู้ชายชื่อฝ่ายน้ำค่ะ
อนาคตสอหออย่างเดียว
สอหอ
นี่ยัง
สังเกตการยืน
สวดสวดเป็นกำลังใจพี่น้อง
ใจประสงค์สร้างบุญพายา
สวดให้ฝ่ายในพี่น้อง
น้องยังขายประตูแก้วตุลูสาวเมืองแม่กอง อายสาวอีสานมาเจอน้องนางบ่อยากทำทองอยากยามเห็นดินมาเยี่ยมบ้านน้องสาวเมืองแม่กอง สะพาย อีสาน ลายเที่ยวมา ก็จนหอ จอดบ้านถึงเมืองบ้านเพื่อน มาพอสาวแก้มเพื่อนเมือน ใจ สะเทือนพอนา ว่าจะเจ้าเบาแห่งงาม
รอดรอด
บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ เจ้าแม่หงลอยอยู่เอินบ่าวพี่ชายสิตาย ยอ
สอนพวกเป็นแม่เรา
เจ้าเจ้าเจ้า
ศิลปินผู้นำทีมงานที่สามารถมาเห็นแม่ลูกหลาน บาโจบาโนเดลาผู้ได้ไม่ใช่สอนสา หมายน้ำฝากเด็กฝากพี่ฝากน้องเป็นลูกเป็นหลานลูกกันเด้อ
ยังแววหวานต้องทานยอ นั่งรถมาไกลจากอีสานท่องเที่ยวล้อเลี้ยวให้ใจเบิกบาน ผมสงสารวันนี้มาไม่ มาเจอน้องเข้าทาง หลงเธอใจหยุดสมุทรสงครามใส่น้ำแม่กองเที่ยวใจให้ลงแม่น้ำที่เมืองใส่น้ำสามเวล ขอเสียงแม่กองหน่อยเร็ว ขอบคุณค่ะ เอาบัดนี้พี่อยากพูดเดียวเป็นคำไทย อยากพูดเดียวเป็นคำไทยเลยลงมาอีสานที่คนกันเด้อไอ้สั่นละมันเดินบนนางตาสลางแม่กลางมาเดินผู้ใจเราเดินยามมองอีน้องสองหัวสองมองตาพายาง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 อยู่บ้านน้ำเดียวรอไปรอมาได้ไหวน้ำพอบัดแหลมพอมาแก้มสมใจน้ำบานขอเป็นบ้านมาหุ้มสวนน้ำพอลูกมีฮักกระโดดอ่านเจ้าพ่อเอ้ยเอ้ยหัวใจไอายเป็นหงมือจังหากไป มือแข็งคิดไปหลายกอดหัวใจละบาดอยู่ไกลหน้าเขากับหน้าเกลือยับใสหน้าเขากับหน้าเกลือยับใสสมดังใจของอายแน่นอน วอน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 รักน้องกับพี่ลูกขอพึ่งบารมีองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณียามลูกพี่จากกันก็ให้อุปสรรคจะกั้นให้นะผูกพันกับสาวแม่กอ ลมมาลาพัดมาต้องแต่น้องย้ำไอ้สวยสาวคนสวยไทยอีสานมาได้ไปสอนเตอีนางถึงสิทางแค่กันเส้นบอกแค่เกินค่าใจไม่มันกับพี่สานไอ้ที่คืนมาใหม่ผูกนักหัวใจไว้น้ำนองสาวแม่กองคนโกมาโดนสิโนมาหาน้อง มาหาน้องเออละนา
สุขความสุขพี่น้องแฟนๆ ศิลปินสายงานอำเภอทอง